ทำไมเกมมันไม่สนุกเหรอ
เอาเป็นว่าฉันไม่ค่อยชอบสภาพสังคมของคนที่เล่นเกมนี้นิดหน่อย ความจริงก็เกลียดมากๆเลยแหละ
อันนี้ฉันพอจะเข้าใจพวกสันดานเสียมันค่อนข้างที่จะเยอะในเกมนี้ แต่ก็นะเกมมันมีการบันทึกผลแพ้ชนะแถมยังมีเรื่องของเงินรางวัลด้วย ฉันก็เลยไม่ค่อยประหลาดใจว่าทำไมคนถึงซีเรียสกับเกมนี้ขนาดนั้น
แล้วเกมนี้มันต้องซีเรียสขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ฉันจะบอกอะไรให้นะเพื่อน ฉันติดตามนาย ฉันดูนายเล่นมาตลอด นายคือริกเตอร์ยอดนักฆ่าปีศาจ นายเล่นเกมนี้มาเป็นร้อยรอบ ได้เป็นผู้เล่นดีเด่นมาเกือบจะทุกตา แล้วทำไมถึงยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้ล่ะเพื่อน
มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกเพียงแค่ฉันคิดว่าฉันน่าจะพอกับไอ้เกมนี้แล้วล่ะ
ทำไมเกมมันไม่สนุกเหรอ
เอาเป็นว่าฉันไม่ค่อยชอบสภาพสังคมของคนที่เล่นเกมนี้นิดหน่อย ความจริงก็เกลียดมากๆเลยแหละ
อันนี้ฉันพอจะเข้าใจพวกสันดานเสียมันค่อนข้างที่จะเยอะในเกมนี้ แต่ก็นะเกมมันมีการบันทึกผลแพ้ชนะแถมยังมีเรื่องของเงินรางวัลด้วย ฉันก็เลยไม่ค่อยประหลาดใจว่าทำไมคนถึงซีเรียสกับเกมนี้ขนาดนั้น
แล้วเกมนี้มันต้องซีเรียสขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ฉันจะบอกอะไรให้นะเพื่อน ฉันติดตามนาย ฉันดูนายเล่นมาตลอด นายคือริกเตอร์ยอดนักฆ่าปีศาจ นายเล่นเกมนี้มาเป็นร้อยรอบ ได้เป็นผู้เล่นดีเด่นมาเกือบจะทุกตา แล้วทำไมถึงยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้ล่ะเพื่อน
มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกเพียงแค่ฉันคิดว่าฉันน่าจะพอกับไอ้เกมนี้แล้วล่ะ
ทำไมเกมมันไม่สนุกเหรอ
เอาเป็นว่าฉันไม่ค่อยชอบสภาพสังคมของคนที่เล่นเกมนี้นิดหน่อย ความจริงก็เกลียดมากๆเลยแหละ
อันนี้ฉันพอจะเข้าใจพวกสันดานเสียมันค่อนข้างที่จะเยอะในเกมนี้ แต่ก็นะเกมมันมีการบันทึกผลแพ้ชนะแถมยังมีเรื่องของเงินรางวัลด้วย ฉันก็เลยไม่ค่อยประหลาดใจว่าทำไมคนถึงซีเรียสกับเกมนี้ขนาดนั้น
แล้วเกมนี้มันต้องซีเรียสขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ฉันจะบอกอะไรให้นะเพื่อน ฉันติดตามนาย ฉันดูนายเล่นมาตลอด นายคือริกเตอร์ยอดนักฆ่าปีศาจ นายเล่นเกมนี้มาเป็นร้อยรอบ ได้เป็นผู้เล่นดีเด่นมาเกือบจะทุกตา แล้วทำไมถึงยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้ล่ะเพื่อน
มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกเพียงแค่ฉันคิดว่าฉันน่าจะพอกับไอ้เกมนี้แล้วล่ะ
ทำไมเกมมันไม่สนุกเหรอ
เอาเป็นว่าฉันไม่ค่อยชอบสภาพสังคมของคนที่เล่นเกมนี้นิดหน่อย ความจริงก็เกลียดมากๆเลยแหละ
อันนี้ฉันพอจะเข้าใจพวกสันดานเสียมันค่อนข้างที่จะเยอะในเกมนี้ แต่ก็นะเกมมันมีการบันทึกผลแพ้ชนะแถมยังมีเรื่องของเงินรางวัลด้วย ฉันก็เลยไม่ค่อยประหลาดใจว่าทำไมคนถึงซีเรียสกับเกมนี้ขนาดนั้น
แล้วเกมนี้มันต้องซีเรียสขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ฉันจะบอกอะไรให้นะเพื่อน ฉันติดตามนาย ฉันดูนายเล่นมาตลอด นายคือริกเตอร์ยอดนักฆ่าปีศาจ นายเล่นเกมนี้มาเป็นร้อยรอบ ได้เป็นผู้เล่นดีเด่นมาเกือบจะทุกตา แล้วทำไมถึงยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้ล่ะเพื่อน
มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกเพียงแค่ฉันคิดว่าฉันน่าจะพอกับไอ้เกมนี้แล้วล่ะ
ทำไมเกมมันไม่สนุกเหรอ
เอาเป็นว่าฉันไม่ค่อยชอบสภาพสังคมของคนที่เล่นเกมนี้นิดหน่อย ความจริงก็เกลียดมากๆเลยแหละ
อันนี้ฉันพอจะเข้าใจพวกสันดานเสียมันค่อนข้างที่จะเยอะในเกมนี้ แต่ก็นะเกมมันมีการบันทึกผลแพ้ชนะแถมยังมีเรื่องของเงินรางวัลด้วย ฉันก็เลยไม่ค่อยประหลาดใจว่าทำไมคนถึงซีเรียสกับเกมนี้ขนาดนั้น
แล้วเกมนี้มันต้องซีเรียสขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ฉันจะบอกอะไรให้นะเพื่ อนฉันติดตามนายฉันดูนายเล่นมาตลอดนายคือริกเตอร์ยอดนักฆ่าปีศาจนายเล่นเกมนี้มาเป็นร้อยรอบได้เป็นผู้เล่นดีเด่นมาเกือบจะทุกตา แล้วทำไมถึงยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้ล่ะเพื่อน
มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกเพียงแค่ฉันคิดว่าฉันน่าจะพอกับไอ้เกมนี้แล้วล่ะ
ทำไมเกมมันไม่สนุกเหรอ
เอาเป็นว่าฉันไม่ค่อยชอบสภาพสังคมของคนที่เล่นเกมนี้นิดหน่อย ความจริงก็เกลียดมากๆเลยแหละ
อันนี้ฉันพอจะเข้าใจพวกสันดานเสียมันค่อนข้างที่จะเยอะในเกมนี้แต่ก็นะเกมมันมีการบันทึกผลแพ้ชนะแถมยังมีเรื่องของเงินรางวัลด้วยฉันก็เลยไม่ค่อยประหลาดใจว่าทำไมคนถึงซีเรียสกับเกมนี้ขนาดนั้น
แล้วเกมนี้มันต้องซีเรียสขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ฉันจะบอกอะไรให้นะเพื่อนฉันติดตามนายฉันดูนายเล่นมาตลอดนายคือริกเตอร์ยอดนักฆ่าปีศาจนายเล่นเกมนี้มาเป็นร้อยรอบได้เป็นผู้เล่นดีเด่นมาเกือบจะทุกตา แล้วทำไมถึงยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้ล่ะเพื่อน
มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกเพียงแค่ฉันคิดว่าฉันน่าจะพอกับไอ้เกมนี้แล้วล่ะ
ทำไมเกมมันไม่สนุกเหรอ
เอาเป็นว่าฉันไม่ค่อยชอบสภาพสังคมของคนที่เล่นเกมนี้นิดหน่อย ความจริงก็เกลียดมากๆเลยแหละ
อันนี้ฉันพอจะเข้าใจพวกสันดานเสียมันค่อนข้างที่จะเยอะในเกมนี้แต่ก็นะเกมมันมีการบันทึกผลแพ้ชนะแถมยังมีเรื่องของเงินรางวัลด้วยฉันก็เลยไม่ค่อยประหลาดใจว่าทำไมคนถึงซีเรียสกับเกมนี้ขนาดนั้น
แล้วเกมนี้มันต้องซีเรียสขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ฉันจะบอกอะไรให้นะเพื่อนฉันติดตามนายฉันดูนายเล่นมาตลอด
I'll keep you safe in these arms tonight. Hold on to me, baby, baby.